เมื่อเรารู้แล้วว่าข้างในของเราเป็นยังไง เรามีความจำเป็นที่จะต้องรักษามันไหมต้องแปรงฟันต้องอาบน้ำต้องสระผมหรือไม่ ก็ต้องขอบคุณผู้ที่ถามคำถามนี้เข้ามา จากคลิปก่อนหน้านี้ที่ได้ทำเรื่องพระเตือนสติไป ให้เห็นว่าข้างในภายใต้ผิวหนังเรามีอะไรบ้าง เป็นคำถามที่มีประโยชน์มากครับ จึงขอนำมาเพื่อขยายความต่อ เมื่อเราเข้าใจว่าภายนอกเป็นสิ่งที่สวยงาม และภายในก็เป็นสิ่งที่ดูแล้วอาจจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ ก็จะเป็นประโยชน์กับเราอย่างยิ่ง และก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องดูแลรักษามันให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุด แปรงฟัน ล้างหน้า อาบน้ำ กินอาหารให้ดี บริหารร่างกายให้ดี ไม่ใส่พิษเข้าไป เพราะว่าเราจะต้องใช้มันอาศัยมันในการที่เราจะฝึกสติ อาศัยมันให้เรารู้จักตัวตนที่แท้จริงของเราว่า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนี้ รูปต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา เป็นเพียงอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ที่มาต่อเข้ากัน แล้วก็ทำงานร่วมกัน อย่างเช่นลิ้นของเราหรือฟัน หรือเหงือก หรืออุปกรณ์หรืออวัยวะต่างๆ นี้ มันทำงานตามที่มันออกแบบมาตามที่มันได้ถูกสั่งให้ทำงาน มีเลือดไปเลี้ยง มีอาหารไปเลี้ยง มันไม่สนใจว่าเราจะคิดอะไร มันก็ทำงานไปตามกระบวนการของมัน เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ว่าเลือดควรจะไปเลี้ยงมากกว่านี้ หรือน้อยกว่านี้ หรือแม้กระทั่งจะควบคุมว่าไม่ให้มันเสื่อม ไม่ให้มันเสีย ให้ไม่ให้มันเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ อย่างเช่นมะเร็ง มันก็เป็นไปตามกระบวนการการทำงานของมัน ให้เรารู้ ให้เราเข้าใจ ให้เราเห็นความเสื่อมที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา แล้วเราก็จะศึกษามัน แล้วก็ปล่อยวางมัน เพื่อไม่ยึดติดมัน เพื่อไม่ให้เข้าใจว่ามันเป็นตัวตนของเรา นี่คือรูปร่างของเรา ตรงนี้มันก็จะเป็นครูของเราสอนให้เรารู้จักตัวตนที่แท้จริงของเราว่าอันที่จริงแล้ว ตัวตนของเรานั้นไม่มี เราไปหลงยึดติดมัน ดังนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ เราจำเป็นต้องอาศัยมันในการเรียนรู้และทำความเข้าใจตรงนี้ เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องรักษาให้มันอยู่ในสภาพที่ดีและสมบูรณ์ที่สุดตราบเท่าที่เราจะทำได้ เพื่อประโยชน์สำหรับเราที่เราจะเรียนรู้และปล่อยวางมัน และในที่สุดเราก็จะได้หลุดพ้นออกจากระบบสมมุติหรือระบบ simulation นี้ได้ การที่จะออกจากระบบสมมุติก็ไม่ใช่ว่าเราจะสร้างประตูวิเศษ หรือประตูโดเรมอน หรือ portal หรือจรวด หรือยานอวกาศ เพื่อที่จะพุ่งออกไปแล้วก็จะพาเราออกจากระบบสมมุติ แต่เป็นการทำความเข้าใจว่าต้นตอของเรามาจากไหน ดูจิตใจดูภายในของเรา เพราะประตูทางออกของเรามันอยู่ทางเดียวกับทางที่เราเข้ามา เราเข้ามาหลงในระบบสมมุติยังไง ประตูทางออกมันก็อยู่ตรงนั้น เราต้องทำความเข้าใจและกลับไปหาประตูทางออกของเราให้ได้ แล้วพบกันใหม่ครับ